กราบสวัสดีชาวแก๊งนังหมาทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ตอนแรกว่าจะไว้ทำวันจันทร์ดีไหมแต่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนดีกว่าเป็นการรีวิวอีเวนต์จี้ไปก่อนเนาะเพื่อจะได้แบบคนจะได้รู้กันแล้วก็ไปศึกษากันก่อนที่มันอีเวนต์จะมาเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้ผมจะมีพูดคุยหลังพูดคุยก่อนอีเวนต์จี้แล้วกันนะครับมาอธิบายให้ฟังเหมือนพูดคุยหลังอีเวนต์แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอมันจี้มันเข้ามาเป็น 100% แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสุ่มอีกทีหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับสำหรับอีเวนต์จี้มันเนาะว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างแต่ก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ครับผมฝากไว้หน่อยกันนะครับฝากร้านแอดป๊อปกิติพรคันที่รับซื้อขายกลาง ID เกมเศรษฐีใครที่กำลังมองหาร้านที่ขาย ID เกมอยู่ฝากร้านแอดป๊อปไว้ด้วยครับมี ID ลงขายมากมายครับที่คุณเลือกช็อปเลือกหากันนะครับนี่ครับฟูๆแบบนี้ก่อนที่จะอัปเดต patch อย่างนี้มีลูกอมดาวให้ก่อนที่จะเว้นลูกอมดาวจะเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมนะเข้ามาดูกันได้ครับกับร้านแอดป๊อปนะครับ ID ลงขายมากมายจริงครับแบบฟูๆครับเยอะๆนี่แบบเพชรเยอะอย่างเงี้ยนะครับผมนะ 3,900 เองครับเข้ามาดูกันได้ครับซื้อขายกลาง ID เกมเศรษฐีลิงก์ใต้ description นี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับผมฝากไว้ด้วยครับของจริงต้องมีติ๊กถูกนะครับฝากร้านแอดป๊อปนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งอีเวนต์มันเป็นแบบต้องบอกว่ายังไงดีมันมีมา2แบบนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเคยเกิดอีเวนต์ขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับที่เป็น อีเวนต์แบบ ต้องบอกว่าไงดีเป็นอีเวนต์แบบ ใช้ แพ็กการ์ดในการสุ่ม ต้องบอกแบบนี้ใช้แพ็กการ์ดในการสุ่มนะครับซึ่งผมอะยังไม่เคยเห็นอีเวนต์แบบนี้มาเลยว่ะจะจำนึกไม่ออกว่าอาจจะเคยมีไหมนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบในการสุ่มอีเวนต์ก็จะมี2แบบนะครับก็คือการหาวัตถุดิบนะครับแต่ย้ำก่อนนะว่าคุณดูคลิปนี้ยังสุ่มไม่ได้นะครับคุณจะสุ่มได้ก็คือวันจันทร์นะครับตอนเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงนี่ไงเนี่ยวันที่27นะครับก็คือตอนเที่ยงนั่นแหละนะครับอันนี้อยากให้ทำให้คุณดูเป็นวิทยาทานก่อนเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยนะครับไอ้ล่ำไปเนี่ยพวกเนี้ยก็จะใช้เป็นวัตถุดิบจี้นะครับในการสุ่มซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับยังทำไม่ได้ส่วนการ์ดอ่ะส่วนที่ใช้วัตถุดิบการ์ดในการสุ่มอ่ะทำได้แล้วนะครับก็คือสามารถสุ่มได้เลยตอนนี้นะครับแต่ต่อโดยใช้การ์ดในการสุ่มนะ เนี่ยการ์ดเป็นการ์ดเป็นแพ็กการ์ดจาก การ์ดอ่ะใช้การ์ดในการมาแลกจี้อ่ะนะครับก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้ความเป็นไปได้ในการที่จะปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาจะสูงกว่านะครับเรามาดูจี้ใหม่กันก่อนครับว่าเป็นจี้อะไรบ้างนะครับที่เข้ามาในอีเวนต์นี้นะครับสำหรับใหม่แล้วก็แบบยังไม่เคยเข้ามาเลยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมี2ชิ้นนี้ที่เราเห็นกันโดดๆเนาะนะครับก็จะเป็นบอร์ด drop โลซูเปอร์นะครับมาดูว่ามันดีไหมนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับสำหรับบอร์ด drop โลซูเปอร์นะครับทุกโอกาสกันได้เถาครับ 50% ครับชาร์จโลซูเปอร์สูงสุด2ขั้นนะครับผมนะให้มา 50 ไม่แซงผลเติบโตบวก 10 นี่ถือว่าเยอะมากๆในระดับจี้นะครับในเทอมเราเมื่อตกแลนด์มาร์คของเรา 55% ครับสร้างแลนด์มาร์คทันทีและเคลื่อนย้ายนะครับมี drop ให้นะครับแล้วก็มาตกไปที่ฝ่ายตรงข้าม 80% นะครับยกเว้นนะครับอันนี้ถือว่า god มากนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้ดีเลยนะครับดีเลยเพราะว่าได้เป็นโล่กันตายและ drop ได้ด้วยนะครับถือว่าเฟี้ยวมากๆนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้เนี่ยนะครับเชียร์นะครับอันนี้ดีนะครับเล่นได้กับหลายการ์ดอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็น่าจะเอามา cover กับการ์ดในอนาคตแล้วก็เป็นจี้ที่ทำให้เราตายหายากในการทอยคนแรกครับถือว่าเป็นจี้ที่เอามาช่วยในการ cover ได้ดีเลยนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับ อันต่อไปครับ โดยแม่เหล็กทำลายลูกเต๋านะครับอันนี้เนี่ยก็เมื่อก่อสร้าง landmark นะครับโดยตรงนะครับหรือมาตกนะครับ 90% นะครับดึงนะครับก็คือดูด4ช่องหน้าหลังแหละแล้วก็55สร้าง landmark เพิ่มก็คือเมืองผุดนะครับแล้วก็มีทุบเต๋านะครับผมนะก็เป็นดูอันนี้ต้องบอกว่านี่คือจี้ดูดที่ god ที่สุดต้องบอกแบบนี้เพราะว่า ดูดมันมีแค่2แบบใช่ไหมล่ะก็คือดูดทั้งแถวกับดูด4ช่องนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ดูด4ช่องมันดีกว่าดูดทั้งแถวอยู่แล้วเพราะมันสามารถไปสล่อมเมืองอื่นไอ้ลายอื่นของตัวคนของฝั่งตรงข้ามได้ซึ่งมันดีนะครับอะไรที่ทำมาโหดๆอ่ะจะเห็นได้ยากมากแต่อันนี้เป็นดูดทำลายเต๋าและเมืองผุดผมคิดว่าอันเนี้ยก็ดีนะครับแต่ยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับอาจจะไปเล่นกับพวกตัวแชร์มีน ตัว โดยอนอะไรพวกนี้นะครับอาจจะไปเล่นกับตัวพวกเวแบบนั้นๆนะครับผมนะแบบเวแบบนั้นๆก็อาจจะได้นะครับแต่รูปลักษณ์ของจี้อ่ะค่อนข้างที่จะเท่เลยผมให้ความเท่เนี่ยแบบว่า 8-9 เลยนะครับเท่มากนะครับอันนี้ก็สวยนะครับผมนะสวยอันนี้ก็เท่นะครับแต่เสียดายว่ามันแบบไม่ได้เฟี้ยวขนาดนั้นตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นคุมเต่าแล้วดูดเนี่ยคือเฟี้ยวมากเลยนะถ้าเป็นคุมเต่าแล้วดูดเราเอาไปตีบอสโลกได้นะครับแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ แล้วก็มีของมา เอากลับมาทำเอามาเป็น dark นะครับที่ยังไม่เคยเข้ามาก็จะมีรถบัสโลกพระจันทร์นะครับกระต่ายส่งแม่เหล็กนะครับแล้วก็กระต่ายกินเกี๊ยวนะครับผมนะแล้วก็ แค่นี้แหละนะครับที่มันยังไม่มาแล้วยังไม่เคยมาแล้วมันเอากลับมาทำเป็น dark นะครับจริงๆแล้วมันน่าจะมากกว่านี้ครับอ๋ออันอื่นมันเป็นอยู่ใน way ใหม่อยู่ใน way ใหม่มันไม่ได้มากกว่านี้มีแค่นี้แหละนะครับที่ยังไม่เคยมาแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นจี้ตกหล่นนะครับผมนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเคยเอามาทำเป็น dark แล้วนะครับและที่น่าสนใจในอีเวนต์นี้อีกมีอะไรก็น่าจะเป็น dark จรวดต้องคำสาปนี่แหละครับอันนี้คือน่าสนใจมากๆนะครับผมนะเพราะว่าเขาได้ drop สาบนะครับแล้วก็หลุมนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆผมสนใจอันนี้มากนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะยังไงกับมันดีนะครับผมนะกระต่ายเกี้ยวนี่ทำอะไรได้อะผมไม่เคยเห็นจี้ชิ้นนี้ว่ะแต่เขาบอกว่ามันเคยมาแล้วนะครับในร่างธรรมดาเนาะผมไม่เคยเห็นมันน่าจะไม่ได้อยู่ในความสนใจของผมอะนะครับก็คือ Dimension นะครับ แล้วก็ drop เหรอ เมื่อตก landmark 55 สร้าง landmark ที่ drop แล้วก็กักขังแล้วก็ อ๋อเจาะฟองนะครับอันนี้เจาะตลอดไม่จำกัดรอบนะครับผมนะจะบอกว่าดีไหมก็กึ่งเหี้ยกึ่งดีอะครับผมว่าในปัจจุบันมันไม่ได้ใช้หรอกจี้ชิ้นเนี้ยนะครับไม่ได้ใช้หรอกแล้วก็ มีสร้าง land ยิงระเบิดนะครับแล้วก็ล็อกค่าผ่านทางนะครับอันนี้ก็เป็นจี้เป็นแปลนซึ่งแปลนมันทำมาหลายอย่างมากอันนี้มันไม่ได้เป็นแปลนที่ดีอะต้องบอกไว้ก่อนนะครับมันไม่น่าเอาไปค้นหาส่วนจี้ในหน้านี้ทำอะไรน่าสนใจไหมสักอันผมต้องบอกตรงๆครับว่าอันที่น่าสนใจอ่ะมีแค่หมวกโล่ซูเปอร์อย่างเดียวนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นของที่ถูกมาใช้หรือว่าอาจจะได้ใช้ในเฉพาะการ์ดเฉพาะเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าในเนี้ย บางทีอาจจะต้องเสี่ยงสุ่มก็ต้องสุ่มเพราะว่ามันหาได้แค่วิธีเดียวก็คือต้องใช้การ์ดนะครับต้องไปสุ่มแพ็กการ์ดเท่านั้นถึงจะหามันได้นะครับสำหรับหมวกโล่ซูเปอร์นะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นหมวกที่ดีสุดในเซิร์ฟณตอนนี้แหละนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่เซตด้วยเพราะสุดท้ายที่ผมอธิบายไปอ่ะผลลัพธ์มันก็จะเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องจี้แบบละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งใน ในการจัดอันดับการ์ดไอ้จัดอันดับจี้นะครับผมนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึงตรงนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่มากๆนะครับผมนะในสำหรับจี้นะครับเรามาดูในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจว่าเขาเฉลยมาหรือยังนะครับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แต่การ์ดอะยากมากนะครับถ้าเกิดให้ไปสุ่มการ์ดแล้วเอาจี้อะครับยากมากนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับอ๋อทำมาแล้วนะครับ นี่ อ๋อไม่ได้ยังไม่ได้ทำนี่ ไอชิบหาย มันมีแต่แพ็กการ์ดนะครับมันยังไม่ได้เอาเข้ามาบอกนะครับว่าโอกาสในการสุ่มเท่าไหร่ก็คิดว่าน่าจะมีกล่อง500กับไอ้กล่อง100กับกล่อง50แหละก็คือ 1.1 กับ 1.8 ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับไม่น่าจะฉีกไปกว่านั้นก็เราสามารถคาดคะเนคาดเดาได้แต่อย่าลืมว่า เราต้องไปเรามีมันมีของให้เล็งอยู่ก็คือลูกอมดาวก็กำลังจะเข้ามาแต่ลูกอมดาวอ่ะคุณสามารถตัดใจเอาได้เลยนะครับเว้นอย่างเงี้ยเอาได้เลยเพราะลูกอมดาวอย่าลืมถ้าคุณมีลูกอมดาวอยู่ 15,000 อย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปหวังของในลูกอมดาวอ่ะคิดผิดพลาดมากเพราะว่ามันลูกอมดาวพูดตามเป็นความจริงอ่ะเจ้มันแพงกว่าของธรรมดาถ้าคิดเป็นมูลค่าเพชรนะครับผมนะถ้าคุณไม่มีลูกอมดาวสัก 60-70% ไอ้อย่างที่เฮีย 40% เนี่ยไม่มีจำนวนของลูกอมดาวประมาณนั้นอ่ะมันก็ไม่น่าที่จะไปทำการสุ่มหานะครับผมนะส่วนของจี้มันก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาขายนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมันต้องรออีเวนท์ที่มันจะเข้ามาอีกทีหนึ่งก็คือวันจันทร์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งในวันจันทร์นี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายแล้วก็ทำการสุ่มหายด้วยเพราะฉะนั้นคลิปนี้อยากให้ทุกคนเอาไปวิเคราะห์กันให้ดีๆก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งพลาดไปกดสุ่มหรือว่าตามหาอะไรไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะทำให้คุณผิดพลาดได้ถ้าเป็นไปได้อยากให้รอก่อนนะครับเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้นะครับผมนั้นในอีเวนต์ช่วงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เกมเขาก็ได้ขยายเวลาออกไปนะครับในเรื่องของการอัพ patch นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่แน่นะครับลูกอมดาวอาจจะไม่มานะครับวันศุกร์ที่จะถึงนะครับวันศุกร์หน้าอาจจะไม่มานะครับอาจจะเป็นเลหลังหุ่นก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไปเป็นลูกอมดาวทีหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มันก็เกิดได้หลายหน้ามากครับอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะว่าจะเป็นในหน้าไหนเพราะว่าเกมทำมาแบบนี้เพื่อให้เราคาดเดาไม่ได้ครับว่าอีเวนต์จะหมดเมื่อไหร่ patch จะอัพเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาไม่ต้องการให้เราคาดเดาได้เพราะว่าถ้าเราคาดเดาได้เมื่อไหร่เกมมันก็จะขายของได้ยากเท่านั้นครับเพราะว่าไม่มีใครพลาดไงเพราะว่าไอการจำนวนที่คนได้มาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มาจากเพราะว่าพลาดไปทำอะไรเงี้ยเกมก็จะได้กำไรตรงนั้นค่อนข้างที่เยอะเกี่ยวกับการพลาดนะครับผมนะโอเคใครมีความคิดเห็นไงเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ใครสนใจจี้ไหนอยู่อะไรยังไงลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วมีใครสุ่มแพ็กการ์ด หาจี้ไปบ้างนะครับจากแพ็กการ์ดนะครับแพ็กการ์ดมันคือแพ็กเดียวกับอีเวนต์นี่แหละมันคืออันนี้แหละนะครับมีใครสุ่มไปบ้างนะครับเพื่อที่จะไปเอาจี้นะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าโดนไปเท่าไหร่จี้หนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะ 15,000 ถึง 20,000 เป็นอย่างน้อยแน่ๆครับเพราะว่ามันให้หาครึ่งหนึ่งของจี้ ของการ์ดใช่ปะล่ะ นะครับส่วนใครที่ลังเลเรื่องการ์ดอยู่สามารถไปดูไลฟ์เมื่อคืนนี้ได้ผมได้อธิบายอย่างละเอียดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับอีเวนต์นี้มันมีอยู่2ตัวที่น่าสนใจในการหาได้ในอีเวนต์นี้ก็คือ ตัวใหม่นะครับหมิงหมิงแล้วก็เมเลียวนะครับผมนะโอเคอย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับพรุ่งนี้ผมปล่อยเพลงใหม่ฝากไปกดติดตามช่องมโนเพชรกันด้วยนะครับ